รู้จักบ่ล่ะมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญหยังเอา มันวันหยังเอา8 ค่ำบ่เท่านี้บ่
บ่แม่นค่ะ
มันแปลว่าจังใดที่มามันเอา
ที่มา ท่านนั่น สูตรศพพระพุทธเจ้า
โอ้คิดออกคือตัวว่ามีสมองก็เลย <laughs> ผู้ใดค่ายมัดไผวะ
อ่านพออยู่เนาะ แต่ว่าบอกมันฟังบ่เป็นเนาะ
วันวิสาขะ ก็คือ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของเพิ่นเนาะ ในวันนั้นสิเป็นวันเดียวมาร่วมตัวกัน พอตาอันตายแล้วพากันเฮ็ดกองฟ้อนขึ้นก็เอาศพขึ้น พอตาเอาศพขึ้นแล้วพวกสิจูดก็จูดเลยเด้แต่ว่าไฟมันบ่ติดมันเป็นอย่างไฟจังบ่ติด ผู้เทวดาบ่ติดเพราะว่ารอพระมหาสาวกองค์ใหญ่สกอนคือพระกัสสปะ พุทธเจ้าเคยทำนายไปแล้วว่า กระดูกหน้าอกของเฮานี่เพิ่นว่าหลังจากตายแล้ว8 เดือน มหากัสสปะสิเอามาประดิษฐานไว้ที่ภูกำพร้า จากภูกำพร้าบ่ล่ะ เมืองสัตนาขั้นหุดรู้จักบ่ล่ะ นครพนมนี่เด้อครับนั่นแหละนครพนมพนมแปลว่าหน้าอกกระดูกหน้าอกเพิ่น ก็ได้ทำนายไว้แล้วว่ามหากัสสปะนี่สิได้เป็นผู้เอามาประดิษฐานไว้กับหมู่สาวก500นั่นแหละ ก็เลย พระกัสสปะนี่ <coughs> เพิ่นก็ยังเที่ยวไปตามป่าของเพิ่นอยู่แล้วกับบริวารของเพิ่นใน500องค์ เพิ่นบ่ได้ฮู้เพิ่นบ่ได้เข้ากำหนดรู้ว่าอีหยังเพิ่นเป็นไตโดยธรรมชาติของเพิ่น ที่นี่ มีอีตาพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่ง ถือดอกมณฑาลกคือดอกบัวสวรรค์นั่นเอง ดอกบัวสวรรค์นี่สิตกลงมาเฉพาะประสูติตรัสรู้ และปรินิพพาน ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักร4 มื้อแล้วก็ปรินิพพานอีกทีหนึ่ง ลักษณะนี้ สิมีเฉพาะวันสำคัญแบบนี้ ตาพราหมณ์นั่นเราไปได้ดอกไม้อันนี้เราเลยเฮ็ดเป็นห่มกั้งมาเด้กั้งยางไปยางไปผู้เห็นยางมาแต่ไกลๆรีบๆๆมา พระกัสสปะนี่ระลึกขึ้นได้ทันทีคือดอกมณฑาลกนี่สิตกในแค่วันสำคัญแบบนี้สงสัยสิมีเหตุอันใดอันหนึ่งหนอนเลยเอิ้นอิตาภาพมาเจ้าไปได้ดอกบัวอันนี้มาแต่ทางใด ได้มาแต่พุ่นล่ะเมืองกุสินารามีเหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นอยู่พุ่น เอ้าพระโคดมตายแล้วทั่วนั่น พอตะเว้าซ้ำนั่นแหละไอ้ ภิกษุที่เป็นปุถุชนนั่นเกือกกิ่งลงไห้น้ำเลยบัดนี้ไห้ แต่ว่ามีอีตาลาทะพราหมณ์อีกผู้หนึ่งที่บวชเมื่อเฒ่า สอดปากขึ้นมา พวกเจ้าที่มาเสียอกเสียใจอีหยัง ตอนเธออยู่นั่นน่ะเธอมักสิเว้านั่นตำหนินี่สอนนั่นสอนนี่เฮ็ดคือเฮาบ่รู้นี่ บัดนี้เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดตามใจเฮาได้ตัว เศร้าสิไปหาให้เฮ็ดหยังมันดีแล้วตัวเพิ่นตายว่ะว่าจังซี่ เป็นที่มาของการกำเนิดที่เพิ่นว่าสมควรสิต้องเรียบเรียง พุทธวจนะคือคำสอนของข้าพเจ้าของพุทธเจ้าเอาไว้เป็นหมวดเป็นหมู่ เพิ่นก็เลยทำความสลดใจ พุทธเจ้าตาย พึ่งก็ตายยังมีความแตกแยกเป็นสองแล้วแม้แต่วันนี้เป็นต้นไปนะ เพิ่นก็บ่ได้ด่าอีตาเฒ่านั่นดอก ก็ปล่อยไปเฉยๆนั่นแต่ว่าเพิ่นสลดใจ พวก ไปกล่าวถึง อยู่จิตไอ้ มองที่เผาเพิ่นบัดนี้ที่เฮ็ดกองฟ้อนขึ้นจูดจังไดจูดจังไดก็บ่ใหม่ ให้พระจูดก็บ่ใหม่ให้คนจูดก็บ่ใหม่ ได้ถามพระอนุรุทธ พระอนุรุทธะเขาถามว่าเกิดอิหยังขึ้นพระเจ้าค่ะไอ้นั่น ก็เลยว่า เพิ่นล่อสาวกของเพิ่นอยู่อีกผู้หนึ่ง พุทธเจ้าได้ทำนายไว้ละเมื่อกัสสปะมาแล้วไฟสิติดขึ้นเองโอ้นี่ฉันเข้าใจว่าเทวดาเขาบ่ให้ไหม้ เขาดับไฟไว้ตลอดย่างเข้าไปดับโหลดย่างเข้าไปดับโหลดมันจูดอยู่ในหันกับบ่ติดนะ จนพระกัสสปะนี่จึงเร่งการเดินทางมา ตามธรรมดาเขาเจ้าก็มีฤทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดแต่มื้อนั้นเป็นมื้อที่8เลยเอิ้นว่าอัฏฐะอัฏฐะแปลว่า8มันมาตรงกับวัน8ค่ำโดยเป็นศีลปกติของพวกเฮานำ เลยมีที่มาคำว่าอัฏฐะคือมือเผา มือเผามือเอากระดูก ที่จริงมันเป็นอัฐิ แต่ว่ามันมามีเข้าไปเลยเอาทิเอาอีออกมาใส่มะใส่อีเข้าไปนี่ถามพอเขาเก็ต มันก็เลยกลายเป็นอัฐมีเห็นไหมล่ะ วันเผาคือวันเก็บกระดูกนั่นเอง นั่นคือที่มาของคำว่าเป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งได้เอา ผู้ใดตายก็สร้างนี่อยังให้หนีหรือสิตายมาแล้ว พี่น้องญาติต่างๆโฮมกันเข้าไปแม่นบ่ถ้าเผาคนมือเดียวเพราะว่าเป็นการเห็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าพวกเฮาชาวพุทธ มีความใส่จิตใส่ใจกับเพิ่นบ่เห็นบ่ มันว่าแม่นธรรมดาเด้มันสะเทือนสะเทือนสะเทือนใจ เฮาระลึกนึกถึงภาพตอนสิไปเผาเพิ่นจังซี่ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้เผาเพิ่นดอกว่าตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ข่อยตายก่อนเพิ่นแต่ข่อยตายก่อนเพิ่นเด้ตายก่อนพระพุทธเจ้าอีกบ่ได้ไปเผาเพิ่นแต่ว่าเฮาเบิ่งเอาโดยพุ่มความหลังเบิ่งเอา คนหุ่มเข้ามาหุ่มเข้ามา นั่นแหละ เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าอัฏฐมีบูชา มันบ่แม่นว่าวันศีลแปดค่ำธรรมดาเด้ ซึ่งหลายเมืองทั้งเจ้าเมืองทั้งเบิดมีเท่าไรมาเท่านั้นล่ะ 7-8 เมืองหมดแล้วมาหมู่ ภิกษุและก็ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาทั้งผู้ปฏิบัติและบ่ปฏิบัติมาร่วมกันในมื้อนั้นมื้อเดียว มื้อสุดท้ายพระกัสสปะก็เดินทางมาถึงแล้ว ก็เวียนขวา3 รอบซะก่อน ก็เข้าไป ฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้าเฮาที่เขาใส่ ผ้าขาวสุบ น้ำมันน้ำหอมอย่างต่างๆไว้ทะลุออกมาเองเลย เพิ่นก็กราบที่ฝ่าพระบาท เลยอธิษฐานว่า อัฐิของพระองค์ส่วนใดที่สิได้เอามาประดิษฐานไว้ตามที่พระองค์ทำนายขอให้อัฐิส่วนนั้นจงออกมาด้วยเถิด ปึ๊บมาใส่ฝ่ามือเพิ่นกระดูกหน้าอกไหปลาร้า ที่ออกมา ออกมาทั้งหมดก็เป็นก้อนก็ลอยกันแล้วเอิ้นว่า8องค์8ก้อนนั่นแหละ เพิ่นกำได้แล้ว เพิ่นก็ทำความสลดใจของเพิ่นเองคือ ระลึกธรรมทั้งหลายนั่นแหละ แต่ว่าอนิจจาวัฏสังขารานั่นแหละสังขารทั้งหลายบ่เที่ยงหนอมันก็ว่าไป อุปทวายธรรมิโนนี่บังเกิดขึ้นแล้วนี่อุปชิตตวาเนี่ย ยังความดับขึ้นไปนิรุชชันติเตสังโวผู้เข้าไประงับดับสังขารคือความคิดปรุงแต่งทั้งหลายนั่นแหละเป็นผู้ถึงซึ่งความสงบแล้วนะ นั่นแหละจังว่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปทาวายธรรมิโนอุปชิตตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโขผู้ บุคคลผู้ใดนี่เข้าไประงับดับสังขารคือจิตตสังขารใดนะเตสังวูเนี่ยเป็นผู้ดับแล้วนี่จึงถึงความสุขอันแท้จริง ปะสะโมสุโขนั่น เป็นความสุขอันสูงสุดนั่นแหละจึงเอาคำมานี่แหละว่าเวลาคนตาย ไปซักผ้าอนิจจาบังสุกุลเห็นว่า จะไปดึงเอาแต่ว่าบ่มีผู้ใดเข้าใจความหมายในความละเอียดลึกซึ้งของเพิ่นดอก สักแต่ว่าเอาหั่งเสือกว่าบ่ได้วางใด แต่ถ้าเกิดเขาว่าหันบวชเขาก็ไปยืนถ่าอยู่หั่นแหละแล้วก็บอกพระบอกเณรพวกเขาบวชว่าจังซี่ว่าจังซี่ เป็นจังซั่น นี่คือความหมายของคำว่าอัฏฐมีคือวันเผาพระพุทธเจ้าเป็นวันสำคัญ การล่าโลกใน ขันหาของคนถิ่มละบัดนี้เป็นการล่าโลกครั้งสุดท้ายแท้ที่จริงคนน่าสิมาซุ่มมือจังซี่ได้มากๆเนาะ มือเผาเด้ ภาษาคนธรรมดายังไปซุ่มกันอ่านประวัติความดีซักเกิดมาว่านนี่ ได้เป็นบุคคลผู้มีความดีสั่น อันไปลักไก่เขาคือเบาๆ เนาะ ไปแอบ หาขโมยของคนนั่นเบาๆเด้ คือพอญายทิศเนี่ยกินเหล้าเมาไม้พอเมาเหล้าแล้วหายืนด่าคนระหว่างคนไปคนมาเนี่ยบ่อ่านได้แน่จังสิโอ้ท่านเป็นผู้สร้างคุณงามความดีมามากเป็นที่น่าสลดใจสังเวชหรือว่าไปเด้เอาแต่แนวดีๆมาเว้าอันแนวสาระเลวว่าเอามาเว้าเด้เนาะว่าญายทิศ
ครับ
มีอยู่บ่เอาจะฟังมานี่
บ่มีบ่มี
บ่มีทั้งที่เจ้าก็ฮู้อยู่ในใจเจ้าอุ้ยมันเป็นลักงัวหน่อยเขามาเผา <laughs> เจ้าก็ฮู้แม่นว่าคือว่าอ่านให้มันแน่นอนนะเนาะ
มีแต่พอเนี่ยใบว่าอย่าเอาประวัติเฮาไปอ่านเด้อ
<laughs>
ท่านเฮาตายว่าซั่น
ไปหาลักไก่เขาอยู่ทั่วที่เมาเหล้าอยู่ทั่วไปแม่นบ่
ครับ
อยู่จะอ่านกูเด้อก็ว่า คือเขาบ่อ่านดอกบางหันเขาจะอ่านแต่แนวมันดีๆจักว่านี่แนวมันตัวกัน ความจริงเขาบ่อ่านรู้จักว่า เกิดมาว่านก็เอามาเว้ามึงดู สมมุติว่าคือเด็กน้อยอัน เรียนฮอดม.2 ตายจังซี่ก็เอามาเว้าเด้
อืม
ได้ประพฤติความดีประพฤติแมงหยังหนึ่งเขากินบ่ทันเป็นอยู่แม่ขอเงินแน่ แต่ซ้ำนั่นเป็นบ่ล่ะเป็นจังซั่นก็เอามาอ่านเด้คนซุมื้อนี้งมงายไร้สาระอีหยังคัก ที่จริงมื้อนี้นะสิเป็นมื้อที่ร่วมเนาะ เป็นมื้อเผาพระพุทธเจ้าล่าโลกล่าสังขารขนาดนั้นนะ แต่คนบ่ได้ให้ความสำคัญหรอกว่ามันห่างออกห่างออกล่ะ เคยได้ยินจักเทื่อบ่ล่ะพวกเจ้า ได้ยินแล้วใกล้สิตายเบิดแล้วเด้อยู่นี่ก็เลย
บ่ได้ยินดอก
อันนี้จังสิมีผู้ใดอธิบายอยู่บ่
บ่มีบ่มี
จังซั่นแหละ
สงสัยแก่ปานนี้ สองไม่มี
แต่จังสั่นละมันบ่มีนี่แหละจังว่าถ้าเข้าในวัดในว่าเข้าหม้องใดก็สร้าง เฮาสิได้ยินสิ่งที่บ่เคยได้ยินได้ฟังก็จากหม้องที่เขาเจ้าปฏิบัติกรรมฐานนั่นเอง กรรมฐานจึงเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาเด้ อันนอกนั้นมันอิเละเทะก็คือกันกับพวกเจ้าไทบ้านกับไทบ้านทอกัน เบิ่งหนังฟังเพลงซื้อเลขซื้อหวยเล่นมวยนำกัน เวลาก็ซื้อเลขมาติดเขาไว้ติดเขาไว้ เขาก็ไปท่วงอยู่นำวัดเอาไปมาเถียงกันบักหามเอ้ยด่ากันเป็นคนธรรมดาเด้ มันเป็นตะไปอยู่บ่พวกเจ้าว่าเนาะ ไปใส่มันสแตกแมงยังบ่จักว่า <laughs> ว่าที่พวกเจ้ามาหลายๆนี่บ่ฮู้จักบุญเป็นจังไดบ่ฮู้จักฮอดคำว่าบุญฮู้จักแต่เอาพิธีมาเฮ็ดบักใหญ่ๆตีของร้องเพลงม่วนฮึบฮึบฮึบว่าบุญนั่นจักมันละกิเลสอยู่ไส จักมันรู้ความเจ็บปวดรวดร้าวของเจ้าของ ละ ความเจ็บปวดหม่องใดในความยึดมั่นถือมั่นคลายความกำหนัดยินดีจากสิ่งที่ต่างที่เคยเฮ็ดมาที่เคยเศร้าหมองที่เคยคิดถึงผัวจังซี่มาก่อนจักมันไปหาวิธีละอยู่หม่องใดบ่มีไผสอน แม่นว่ายายเกี่ยว บ่มีไผสอน แล้วขี้เครียดผัวก็สูนขึ้นคือเจ้าของสิแตกออกนี่เด้บ่แม่นเขาสิแตกเด้แต่ของได้สิแตกนั่นว่าสูนขึ้นตากระแดงดูนขึ้น แต่ว่าบ่แม่นงูเห่างูจงอางเป่าแห้งกว่าเก่าอีกฟูฟูอยู่สูนขึ้น มันธรรมดาเด้ บัดนี้เฮามาได้ยินได้ฟังแล้ว เอ้า ถ้ากูสูนเขาก็กูทำลายกูเองเด้นี่เห็นบ่ กูทำลายกูเองนี่ตอนนี้กูกำลังลงนรกโอ้เศร้าเศร้าเศร้านี่ จังหน่อยๆเฮาก็มีถ้ำเข้าไประงับเจ้าของได้แม่นว่าล่ะ ระงับเจ้าของได้ว่ามันระงับเขา จมดูเขาดูเขาเขาขี่รถหนีซ้ำ ปักหาเอ้ยสูนใส่เขาตายภาคตายยังมีวัดปล่อยเข้าไป แม่นว่าล่ะไปจังสั้นล่ะ คือยายเล็กนั่นว่าผิดเถียงกันนั่นนี่นี่ เนาะ สูนเขา ห้ามมาลันนี่เหรอแม่นว่าเฮ็ดทางหลังเด้ เฮ็ดทางหลังว่าเขาสิบ่ฮู้เขาบ่หัวซ่าซ้ำ นั่นแหละในขณะนั้นเจ้าของกำลังอยู่ในนรกแต่มันตายในหันมันลงมหาอเวจีเรียกว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละถ้าว่าเฮาได้คอยได้ยินได้ฟังแล้วก็เอามาระงับเจ้าของตัว ในขณะใดที่เฮาโกรธเกลียด เครียดแค้นหวังทำลายผู้นั้นผู้นี้ กำลังทำลายเจ้าของยังขาดบ่ถึงได้นั่นรู้จักว่าล่ะ ผู้ใดฮ้อนก็กันผู้ใดใหม่ก็กันนะในขณะนั้น ดีบ่ดีเขาบ่ใส่ใจใส่อารมณ์นำพวกเจ้าซ้ำเขายั่วซ้ำ เว่เว่ว่าว่าใส่เขาหนีซ้ำท่านนี่ศูนย์คือสิแตกออกอยู่ เห็นว่าล่ะ เขาบ่หัวซ่าซ้ำ เขาบ่หัวซ่าสูนขึ้นเก่าๆอีกนั่นแหละ ธรรมเป็น น้ำดับไฟจักว่าล่ะ ไฟ ที่มันกำลังใหม่เจ้าของเองมันนะเอาธรรมนี่เขามาดับเจ้าของ กูสูนให้เขากูด่าเขากูเกลียดเขากูได้ใหม่ห่อนอยู่ผู้เดียวแต่ให้หูจักว่าในปัจจุบันขณะนั้นสมมติว่าหัวใจมันสักตายในขณะนั้นเดี๋ยวมันละไปนรกเลย เห็นว่า บุคคลที่เฮ็ดในเฮา เกลียดที่สุด ก็คือบุคคลที่รักนั่นแหละเห็นว่าล่ะ เป็นจังซั่น เข้าใจบ่บุ บุคคลที่เห็นเฮาเกลียดที่สุดนะมีความโกรธโมโหขึ้นที่สุดมีความทั้งน้อยใจที่สุดก็อยู่หั่นทั้งสูนบักแห้งก็อยู่หั่นอยู่น้ำผัวน้ำเมียนั่นแหละที่แม่นอยู่น้ำไผ่ นะ ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็คอยละไปเรื่อยๆ บาดนั้นสิตายก็ให้น้ำกัน เนาะ ให้น้ำซึมเซอะซึมเซอะอยู่ได้บาดนี้โอ้ยคิดพอแต่แนว มันสิผูกพันนั่นแหละ ตอนตีกันตอนเถียงกันบ่คิดพอดอก โอ้ยสาธุเด้อเกิดพบใดศาสตร์ใดเขากูบ่เขานิพพานจะมาพบเพื่อพ่อมึงอีกเด้อแต่เป็นกูนายหลายเคยมีบ่บุ มีว่าย่ายเจ้า
ตายไปแล้วคือ
บาดตายไปแล้วบ่คิดพ่ออันโตอันเถียงกัน
ความดี
มีแต่แนวดีๆจักว่านั่นแหละเรื่องสั้นสัตว์ทั้งหลายเกิดตายมากที่สุดเพราะความอาลัยจากอาลัยอาวรณ์ลำพึงลำพัน เป็นเรื่องสั้น แต่ว่ามื้อนี้พวกเจ้าก็รู้เหตุแล้วว่าคำว่าอัฏฐมีบูชานี่แปลว่าหยัง มือเผาพระพุทธเจ้า หลังจาก <coughs> ย้อนกลับไป ครั้งพุทธกาลบัดนี้หลังจากพระกัสสปะหนึ่งเส และทำความเคารพน้อมน้อมเรียบแล้ว ก็ได้พระอบทองนั้นมาใส่ พระบรมอัฐิธาตุกระดูกหน้าอกของเพิ่น เพิ่นก็กำไว้ในหัวใจเพิ่นก็กำไว้ ระลึกถึงแต่คุณพุทธเจ้าอย่างเดียว ไฟนั่นก็ติดขึ้นเองปึ๊บ ไฟติดขึ้นเองเลย ติดขึ้นแล้วก็จังแบ่งกระดูกเป็นแปดที่แรกก็เถียงกันแย่งไผยังมั่นอยู่ดอก แต่ว่าอิตาพามผู้หนึ่งเป็นผู้มาแบ่งให้ หลังจากนั้นมาเพิ่นก็พาภาษาวกไอ้ บริวารของเพิ่นมาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ มาประดิษฐานไว้นี่ เพิ่นมาสำรวจก่อนที่แรกเพิ่นไปภูเพกคือภูพานนั่นเองไปภูเพกพวกนั้นก็เข้าใจว่าสิมาใส่หนี ต่อมาก็มาสำรวจบ่แม่นว่าพี่บางพี่คือพระธาตุพนมเดี๋ยวนี้แหละ บางที่เพิ่นก็เอิ้น ผู้กำพร้าพระพุทธเจ้าเอิ้นผู้กำพร้า ต่อมาสมัยเอิ้นว่าเมืองสัตนาคันหุตนั่นคือสินะมันเอิ้นไปเรื่อยดอกเมืองผีเสื้อ คันแทผีเสื้อน้ำก็อยู่จังสัตว์เมืองปากกระดิ่งก็อยู่จังสัตว์นั่นนะ จักว่าบ่ล่ะว่าเบามานี่พอน่าสิพ่อเข้าใจนิดหน่อย จักว่าล่ะปากกระดิ่งก็อยู่ลาวแม่นบ่ คันเสื้อผีแท้น้ำก็อยู่อันทาอุเทนนั่นเอง ผู้เพกก็อยู่ภูพานนั่นเอง อะไรจังว่าเป็นที่มาของกระดูกพระพุทธเจ้าทั้งเบิดห้าพระองค์สิมาอยู่นี่แหละ บ่แม่นว่าแต่ห้าพระองค์ทุกๆพระองค์โดยซ้ำไปนี่แหละจังว่าประเทศไทยหรือว่าเมืองนครพนมเอิ้นว่าหัวใจของพุทธศาสนาอยู่นี่ การเริ่มต้นปรารถนาหรือว่าการทำสัตยาสาบานของพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็เริ่มต้นอยู่นี่อยู่พระธาตุพนมนี่เองเนี่ยที่เล่าเรื่องว่า เกิดเป็นอีเหนนั่นเกิดเป็นงัวมั่งเกิดเป็นราชสีห์มั่งนั่นบ่ล่ะสิเกิดเป็นคนมั่งเขาจะมาทำหรอกการก่อเจดีย์ไส้เพื่อระลึกถึงคุณพุทธเจ้าองค์กรนั่นสิก็เกิดจากนี้ ชาติต่อไปไปเกิดเป็นลูกอีกาจังสิก็อยู่ภูลังกานั่น นี่มันมีแต่อยู่นี่แหละอยู่ในไทยเฮานี่แหละส่วนมากเพิ่นจึงบอกว่า ในความเจริญรุ่งเรืองทางใดพวกคนพาลทั้งหลายสิเขาไปตีในความเจริญรุ่งเรืองเพื่อสิแย่งเพราะเขาบ่มีปัญญาสามารถในการสร้างด้วยตน เพิ่นเลยไปตั้งศาสนาไว้ประเทศอินเดีย แต่กี้มันก็บ่ได้ชื่อว่าอินเดียหรอกชมพูทวีป เพิ่นรักษาตัวนี้ไว้เพื่อให้พวกเฮาลูกหลานทั้งหลายนี่ สิเป็นสืบเสื้อสายต่อลูกหลานเขาเจ้าเบิดได้นี่คนเมืองมคธคนเมืองเวสาลีคนเมืองโกศล คือพวกเฮาเองไหลพากันมาบ่ว่าลาวบ่ว่าเขมรบ่ว่าพม่าเฮาเป็นคนอันเดียวกันเด้ ไหลลงมาจังซี่ล่ะ พวกสารเลวทั้งหลายนั่นที่เป็นคนอินเดียอยู่เดี๋ยวนี้อย่าคิดว่าเขาเป็นคนพุทธเด้มรรคผลนิพพานบ่ได้มีได้อยู่หั่นเดี๋ยวนี้ ถ้าว่าเป็นคนพุทธเบิ่งดูมันถือผีสางนางไม้เทวดาถือสร้างงอบ เนาะ สร้างงอบนี่นะอันเฮ็ดนั่น ยังออกมาจากดังมันงอบๆเนี่ยเราเฮ็ดอ้วนๆนะโอ้ยสร้างงอบ <laughs> จังซั่นมันก็ถือเอาจักก็ล่ะ พวกเฮาทั้งหลายคือลูกเต้าเหล่าหลานของเขาเจ้า เป็นเลือดเนื้อสองสากกายบุตรทั้งเบิดอยู่นี่ แต่ว่าสิลืมศาสตร์เจ้าของ เพราะว่าบ่นำธรรมของเพิ่นเข้ามาผู้ใดนำธรรมของเพิ่นเข้ามาศึกษาเรียบร้อยแล้วครับมีการปฏิบัติแล้วสิเห็นเสื้อศาสตร์ของตัวเองเนี่ย เขาสิฮู้เห็นอดีตว่าเฮานี่สะสมบุญมามากแล้วแต่ว่าเฮาบ่เคยรู้จักใส่บุญไปในทางใด นั่นแหละเป็นจังซั่น คำว่าอัฏฐมีบูชาจึงมาจากคำว่าอัฐิมือเก็บกระดูก แต่ว่ามันนี่มันใส่ส่วนมากเข้ามามันเพี้ยนบ่แม่นมันเพี้ยนยกศัพท์ออกมา เอาอัฐิออกมาเอาตัวหม้อมะใส่เลยเอามาเพิ่มใส่ตัวนี้เป็นอัฐมี นั่นแหละเป็นวันเผาพระพุทธเจ้า วันเก็บกระดูกพระพุทธเจ้าพร้อมเอิ้นว่าอัฐมีบูชาคือมื้อนี้น่าสิเป็นวันที่ศูนย์ร่วมคนคักๆภาษาคนธรรมดาตายยังร่วมกันบักหลายเนาะ อันนี้ เลยธรรมดาไปแล้วตาย แต่คนก็บ่เข้าใจบ่ให้ความสนใจในมื้อนี้แต่ว่าวัดใหญ่หมายถึงหม่องเพิ่นสถานปฏิบัติ เขาเจ้าให้ความใส่ใจกับพระสงฆ์สิร่วมกัน วันตาดจังซี่ร่วมกันเด้ เขาเจ้าก็ แสดงธรรมอันนี้ ยังความสลดสังเวชนี่แหละก็สวด ธรรมสังเวชสวดธรรมสังเวชนี่ นั่นแหละ สถานที่ใด ที่แห้งแล้งจักว่าโดยธรรมพุทธเจ้าสั่งเข้าไปหม่องหันนะ แสดงว่าหม่องนี้ แห้งแล้งโดยธรรมอีหลีเนาะ แม่นว่าพระเยซู ก็สิแม่นตัวเนาะอันแนวจังซี่ก็บ่เคยยินจักเทื่อแต่ผมเกิดมาเท่าเดี๋ยวนี้ว่านะข่อยยินมาแต่ข่อยเป็นเด็กน้อย นั่นแหละการเทศน์ข่อยก็เลย บ่หาแต่ไปอ่านอีหยังมันก็ขึ้นมาของมันเองดอก เห็นว่าล่ะ มื้อนี้ก็อุทิศบุญ ให้พ่อให้แม่เฮานั่นแหละ เอาละ
สาธุ